สวัสดีค่ะโค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ pananchita ทีม168ค่ะวันนี้มนมาไลฟ์หน้า Facebook ของมนนะคะและวันนี้ถือว่า เป็นวันที่รุ่นพี่อย่างมนนะคะเพราะว่ามนอยู่ในวงการออนไลน์เนี่ยมาเข้าปีที่6แล้วค่ะถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการละกันเอาเรื่อง ความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ9สิ่งที่มนบอกเนี่ยค่ะ เอามาพูดให้ทุกๆคนฟังนะคะในวงการออนไลน์มันจะเป็นแบบไหนอยากให้ทุกๆคนรู้ค่ะและมนเชื่อว่าถ้าคุณฟังจบคุณจะรู้สึกว่า มันใช่และฉันจะทำทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นในวงการออนไลน์และคุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในวงการนี้ก็ได้นะคะมนขอเช็ค เสียงแป๊บหนึ่งแต่มนคิดว่ามีเสียงนะ สวัสดีค่ะทุกคนเสียงมาเนาะ เสียงมาใช่ไหมทุกคนช่วยดูให้หน่อยนะคะแต่มนคิดว่ามานะ โอเค อ่ะเริ่มแรกเลยค่ะสิ่งที่ คนที่ทำวงการออนไลน์นักธุรกิจออนไลน์หรือแม่ค้าออนไลน์จะต้องเจอนะคะ โอเค โค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จโอเคเสียงดังฟังชัดนะคะ สิ่งที่คนขายออนไลน์จะต้องเจอมนขอสรุปมาเป็น9ข้อถือว่าเป็นรุ่นพี่ได้แนะนำรุ่นน้องแล้วกันนะคะ อันดับแรกเลยข้อ1เลยค่ะ มนจะต้องบอกว่าคนที่ทำออนไลน์ทุกคน ต้องเจอปัญหา ยิ่งเจอปัญหาจะยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จค่ะ ในสิ่งที่คุณจะต้องเจอคือเจอปัญหาคุณก็จะต้องแก้ไขค่ะ ทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตในการทำออนไลน์ของคุณคุณต้องแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะได้ไปต่อเพราะฉะนั้น3ลูปนะคะเจอ แก้ไปต่อ เจอ แก้ไปต่อทำแบบนี้ทุกครั้งและทำบ่อยๆค่ะเพราะทุกปัญหาที่เข้ามามันจะเป็นตัวชี้วัดได้ว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จค่ะ ยิ่งเจอปัญหาถี่ยิ่งเจอปัญหาใหญ่ยิ่งแปลว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลอยู่ใกล้แค่เอื้อมนิดเดียวแต่ต้องแก้ทุกปัญหานะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะอ่ะเราไปข้อ2กันนะคะ อาชีพการขายออนไลน์มนจะต้องบอกทุกๆคนเลยว่าไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ไม่มีจริงๆค่ะมีแค่หัวใจ และความพยายามและความอดทน วงการนี้ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะไม่แบ่งสูงต่ำดำขาวไม่แบ่งปริญญาเอกปริญญาตรีปริญญาโท จบป.4 จบม.3 จบม.6 ไม่มีแบ่งทั้งนั้นค่ะทุกคนมาแบบเท่าเทียมกันทุกคนจะจบการศึกษาระดับไหนก็สามารถรวยได้เหมือนกัน วงการออนไลน์ไม่มีการแบ่งค่ะ สวย ขี้เหร่ หล่อหน้าตาแบบไหน ทุกคนเหมือนกันเพราะทุกคนสามารถรวยได้วงเล็บนะคะถ้าขายถูกวิธี นี่คือข้อ2นะคะต่อไปเราไปข้อ3กันค่ะ ข้อ3สิ่งที่คุณจะต้องรู้ว่า คนที่ขายออนไลน์มาเป็นแม่ค้าออนไลน์ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครเก่งมาก่อนเลยทุกคนเริ่มนับ1ค่ะ จุดสตาร์ททุกคนเท่ากันคือเลข1ตัวมนเองกว่าจะเป็นโค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จอย่างทุกวันนี้นะคะมนก็สตาร์ทที่เลข1เหมือนกันไม่ได้ดีเดย์ไปกว่าใครก็เริ่มมาเหมือนกันทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องคิดเสมอว่าที่เขาเก่งเพราะเขาสตาร์ทจาก1แล้วเขาทำไม่หยุด ทุกคนมีลู่วิ่งค่ะลู่ของใครลู่ของมัน ไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือวิ่งลู่ของตัวเองให้เร็วค่ะ ต่อไปเราไปข้อ4นะคะสวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หมดนะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ หาเป้าหมายในชีวิต การหาเป้าหมายเนี่ยมนจะต้องบอกว่าถ้าใครไม่มีเป้าหมายแล้วไซส์ความสำเร็จไม่มีทางไปถึงเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำในเริ่มการทำออนไลน์อย่างแรกเลยคุณต้องตั้งเป้าหมายค่ะเช่นคุณอยากได้บ้านอยากได้รถบ้านถ้าราคาเท่าไหร่รถราคาเท่าไหร่คุณจะต้องตั้งเป้าหมายเลยนะคะว่าคุณอยากได้แบบไหนดีไซน์ออกมาเป็น paper เขียนเป็นตัวอักษรคุณจะต้องทำแบบนี้ค่ะเพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่หลุดโฟกัสเพราะถ้าคุณไม่เขียนออกมาในกระดาษลอยไปก็ลอยมาในสมองลอยในอากาศพอสุดท้ายแล้วคุณก็จะลืมค่ะคุณก็จะไม่โฟกัสมันแต่ถ้าคุณเขียนออกมาเป็น paper นะคะคุณเขียนออกมาเป็น paper สุดท้ายแล้วเอาไปแปะฝาบ้านค่ะมันจะทำให้เรารู้ว่าเราเคยตั้งเป้าหมายแบบนี้และเราไปถึงเป้าหมายนั้นแล้วหรือยังและเราจะต้องทำขนาดไหนเพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมาย โอเคอันนี้ข้อ4ต่อไปมาดูข้อ5กันค่ะ ข้อ5ของมนนะคะจะต้องบอกว่าอาชีพการขายออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้เป็นอาชีพที่มี เจ้านายใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันจะ self เขาเรียกว่า self control นะคะเราจะต้องควบคุมตัวเองเราเป็นนายตัวเองและสิ่งที่จะควบคุมเราได้คือจะต้องมีวินัยมนถามก่อนว่าคุณมีวินัยระดับไหนกับการมาทำออนไลน์ถ้าวินัยคุณสูงโอกาสประสบความสำเร็จเยอะค่ะแต่ถ้าคุณมีวินัยต่ำตื่น สายนอนดึกและ แล้วระหว่างที่เราได้ตื่นสายนอนดึก ช่วงนั้นเราทำอะไรบ้าง เรามาไลฟ์สดไหมเราโพสต์ไหมเราคิดคอนเทนต์ไหมหรือเราทำอะไรบ้างหรือเราปล่อยเวลาผ่านไปวันๆไม่มีใครสามารถกระชากคุณลุกขึ้นมาทำได้นอกจากตัวคุณเองถ้าณวันนี้คุณยังไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในเรื่องนี้โอกาสประสบความสำเร็จต่ำมากค่ะต้องบอกแบบนี้ส่วนใครที่คุณสามารถกระชากตัวเองดึงออกจากที่นอนเพื่อลุกไปทำอะไรอะไรได้ ยินดีด้วยคุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นแล้วค่ะ ต่อไปค่ะข้อ6นะคะ ข้อ6ข้อนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับแบรนด์ตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วค่ะ อยากขายได้เยอะ อย่าขายคนเดียว มันจะต้องออกมาแชร์ประสบการณ์ต้องออกมาแชร์ความรู้ของเราเอามาส่งต่อแล้วก็สอนให้คนเป็นเหมือนเรา และคุณก็ต้องสร้างทีมค่ะ อยากรวยอยากขายได้เยอะ อยากได้กำไรเยอะๆสิ่งที่จะต้องทำคือแชร์ประสบการณ์ อะไรที่คุณรู้อย่ากักเอาออกมาแชร์ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าสิ่งที่คุณรู้มันโคตรดีเลยสิ่งที่คุณรู้มันสามารถทำให้อีกหลายๆคนสามารถต่อยอดได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จทำให้มีรายได้ได้นี่คือสิ่งที่ควรจะทำเว้ยแล้วพอคุณได้ออกมาทำนะแล้วทีมคุณขยายขึ้นนะความรวยและความสำเร็จมันมาเองค่ะ ต่อไปเราไปข้อที่7กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมนยังไม่ได้ทักทายใครเลยนะไม่เป็นไรนะเรามาเอาเนื้อหาวันนี้ให้ครบๆนะคะ ต่อไปข้อ7ค่ะ อย่าเอาความสุขไปผูกกับยอดขายโอ้อันนี้ใช่เลยเพราะวันไหนที่คุณขายไม่ได้มันเป็นเรื่องของการค้าขายวันหนึ่งมีขึ้นวันหนึ่งมีลงแต่ถ้าเราเอาความสุขของเราไปผูกที่ยอดขายแล้วนั้น วันไหนขายได้มีความสุขแล้วถ้าวันไหนขายไม่ได้ท้อแท้หรออยากตายหรอมันก็ไม่ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นความสุขของคุณจะต้องเกิดจากทุกๆสิ่งที่ทำลงไปในทุกๆวันเว้ย ไม่ว่าจะเป็นการคิดคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการไปลงคลิปแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฟังไลฟ์สดโค้ชมนไม่ว่าจะเป็นการฟัง training จากแม่ทีมหรืออะไรใดๆในทุกๆอย่างที่ทำในแต่ละวันต้องถือว่ามันเป็นความสุข แล้วอย่าเอาความสุขไปผูกกับยอดขาย เพราะวันนั้นความสุขของคุณจะเกิดขึ้นจากการทำหลายๆกิจกรรมรวมกันถึงแม้ยอดขายไม่มีคุณก็ยังมีความสุขอยู่ดี และณวันที่มียอดขายสูงๆคุณก็มีความสุขอยู่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำคืออย่าเอาตัวเองไปผูกกับยอดขายโอเค ต่อไปค่ะเราไปข้อ8กันแล้ว ข้อ8วันนี้นะคะเฮ้ยมันแบบว่าใช่เลย อย่าเป็นคนขี้น้อยใจ คนเราจะประสบความสำเร็จมันจะเป็นคนคิดการใหญ่อย่าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอะไรที่คิดเล็กคิดน้อยตัดออกไปค่ะทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ทำไมแบบนี้ไม่ทำแบบนั้นทำไมบอสเขาไม่คิดแบบนี้ทำไมโปรโมชั่นไม่เป็นแบบนั้นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงในเมื่ออย่างนี้ขายไม่ได้แล้วตอนนี้เป็นอายุมุนอย่างนี้ เอะอะเอออะตัดทิ้งไปบ้าง อะไรที่มันก่อกวนหัวใจหรือว่าอะไรก็ตามที่คนอื่นเขาคิดมาดีแล้วอะ เขาคิดมาแล้วบางทีเราก็เลิกคิดไปบ้าง วิ่งอย่างเดียวทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดนี่คือสิ่งที่ต้องทำแต่ถ้ามัวแต่ไปคิดเล็กคิดน้อยคิดเล็กคิดน้อยแล้วเมื่อไหร่จะเติบโต เมื่อไหร่จะหลุดออกจากบ่วงกรรมตรงนี้สักทีถ้ายังคิดเล็กคิดน้อยโอกาสเติบโตยากมาก คนที่ประสบความสำเร็จแม่งไม่คิดอะไรเลยแม่งลุยอย่างเดียวอ่ะ เขาจะลุยทำจนสุดตัวสุดหัวใจจนเขาได้เงินเยอะๆและประสบความสำเร็จอ่ะแต่คนคิดเล็กคิดน้อยมันก็คิดอยู่นั่นแหละคิดอยู่นั่นแหละกูทำดีไหมนะเอ๊ะถ้ากูออกไปไลฟ์สดแล้วจะมีคนดูไหมนะ แล้วถ้ากูขายแบบนี้เอ๊ะแล้วคนอื่นเขาจะว่าไหมนะแล้วจะมีญาติเข้ามาดูไหมนะแล้วเขาจะเอากูไปนินทาไหมนะ คิดอยู่นั่นน่ะคิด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 และคิดน้อยคิดคิดอยู่นั่นน่ะแล้วเมื่อไหร่จะได้ออกมาทำอ่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักทีก็มัวแต่คิดอยู่นั่นน่ะเพราะฉะนั้นคนที่คิดการใหญ่แล้วคนที่ประสบความสำเร็จจะไม่คิดเล็กคิดน้อยและจะพุ่งทะยานอย่างเดียวถ้าณวันนี้คุณยังคงคิดเล็กคิดน้อยอยู่ตัดออกซะแล้วฝึกจิตให้เลิกคิดเล็กคิดน้อยเป็นคนคิดใหญ่ได้เสียทีค่ะ โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะมนมาถึงข้อ9แล้วนะเป็นข้อที่รุ่นพี่สอนรุ่นน้องแล้วก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ ข้อ9ค่ะณวันที่คุณขายออนไลน์จน ขายดิบขายดีประสบความสำเร็จมีรายได้ หรือว่ายังไม่จำเป็นจะต้องมีรายได้สูงๆหรอกนะ แต่ว่าข้อนี้มนอยากให้พวกคุณทำทุกคนนั่นแหละ อยากให้พวกคุณทำทุกคน เมื่อขายมีรายได้ มีกำไร แบ่งเงินที่ได้ เอาไปซื้อของเซอร์ไพรส์หรือทำอะไรเซอร์ไพรส์กับคนมีพระคุณของคุณซึ่งมนไม่รู้หรอกว่าคนมีพระคุณของคุณจะมีใครบ้างจะมี อาจจะเป็นพ่อแม่อาจจะเป็นสามีอาจจะเป็นคนที่ทำงานอาจจะเป็นเจ้านายอาจจะเป็นลูกน้องหรืออาจจะเป็นญาติโกโหติกาอะไรของคุณนะ มนไม่รู้ แต่คุณลองเอาเงินสักเล็กน้อยของคุณเนี่ยที่คุณหาได้เนี่ยแบ่งออกมา แล้วก็เอาไปกินข้าวกับเขาเอาไปซื้อของที่เขาชอบ อะไรแบบนี้ค่ะมนจะบอกว่ารอยยิ้มของเขามีค่ามากกว่าเงินอีกนะ ลองทำดู และสิ่งเหล่านี้ที่คุณทำมันคือการทำกรรมดีมันจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอ่ะ เชื่อมนของมองไม่เห็นแต่ว่า มัน มันเป็นสิ่งที่มนทำและมนสัมผัสได้อะ ตลอดระยะเวลาที่มนทำออนไลน์มามนก็จะทำแบบนี้มาโดยตลอดนะ มนไม่สามารถบอกได้ 100% ว่าทำแล้วจะได้ แต่ ทำแล้วจะได้ประสบความสำเร็จเลยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆสิ่งที่คุณจะได้คือคุณได้รอยยิ้มของคนคนนั้นแน่นอน คุณได้ความอิ่มเอิบอิ่มเอมใจจากคนคนนั้นแน่นอนนี่คือสิ่งที่คุณจะได้มนว่าแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วกับการที่ได้ลงมือทำ นะคะทั้งหมดทั้งมวลที่มนพูดในวันนี้ทั้ง9ข้อ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ในวงการออนไลน์และมนถือว่าเป็นสิ่งที่มนผ่านมาและมนเอามาเล่าให้ฟัง9ข้อทั้งหมดถือว่ารุ่นพี่ได้แนะนำรุ่นน้องแล้วก็ให้ทุกๆคนที่ฟัง เอากลับไป คิด มันน่าจะมีคำคำไหนของมนที่อาจจะพลิกชีวิตหรือคำคำไหนที่คุณสะดุดใจคุณติดใจแล้วก็อยากจะทำมันให้มันได้ดี สักข้อหนึ่งอะต้องมีข้อไหนสักข้อหนึ่งอะ เอาเป็นว่ามนเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่จะก้าวเดินต่อไปในวงการออนไลน์นะคะ พวกคุณทำได้พวกคุณทุกคนอะที่ฟังโค้ชมนอยู่วันนี้เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอยู่แล้วเป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จในวงการออนไลน์อยู่แล้ว และมนก็ขอจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่จะสามารถทำให้ทุกคนเติบโตทำให้ทุกคนไปอีกก้าวหนึ่งทำให้ทุกคนไปอีกหนึ่ง step นะคะก็ขอบคุณมากๆวันนี้ที่ติดตาม Facebook ของมนนะคะ สำหรับวันนี้มนไปก่อนนะมีความอิ่มเอม หัวใจในทุกๆวันและมนก็จะอยู่ข้างๆคุณตลอดเส้นทางการทำออนไลน์ของคุณนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย